ถ้าวันหนึ่งผมประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับ ซึ่งเป้ามันหลายเป้าเหลือเกินเนี่ยนะครับ แล้วถามว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดหรือว่าอะไรที่เป็น จุดที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ ผมประสบความสำเร็จได้นะครับผมจะบอกอันนี้เลยครับอันนี้รออยู่นะว่าเมื่อไหร่จะได้บอกนะครับก็คือเจ้านี่นะครับ สมุดบันทึกครับ นะครับผมว่ามันเป็น เครื่องมือที่ทำที่มีกันได้ง่ายๆและทุกคนสามารถมีได้นะครับแล้ว ปรากฏว่าแล้วแล้วมันมันส่งพลังมากนะครับแล้วปรากฏว่าพอถามทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยได้เขียนกันนะครับแม้กระทั่ง ช่างกล้องผมก็นะครับผมก็บอกให้เขียนทุกวันนะครับผมก็ไม่ไม่ยอมเขียนนะครับบางคนมีความสามารถในการที่จะจำอะไรได้นะครับประมวลผลอะไรได้แล้วก็ สามารถปรับตัวเองจากสิ่งที่คิดได้นะครับภายใต้สถานการณ์ต่างๆแต่นะครับผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่ากับการที่มีตัวช่วยกับการที่เราได้เขียนลงไปกับการที่เราได้บรรยายแล้วก็แยกแยะเขาเรียกอะไรแยกแยะความรู้สึกกับ ข้อมูลนะออกมานะครับเวลาเราเขียนมันเหมือนกับเราดึงข้อมูลออกไปอยู่ในเล่มนะครับและความรู้สึกก็เป็นเรื่องของเป็นเรื่องที่อยู่ภายในถ้าได้แยกแยะเมื่อไหร่เราจะมีสายตาพิเศษหรือว่าเราจะมีโอกาสพิเศษที่จะได้วิ่งกลับไปดูหรือว่ากลับมากลับมาอ่านไอ้ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นนะเพิ่มเติมแล้วก็มีโอกาสได้ใช้สมองที่เคลียร์จาก อารมณ์นะครับในการพิจารณาดูว่าข้อมูลต่างๆที่เราได้ทำไปแล้วหรือว่ากำลังจะทำนั้นนะเราจะทำให้มันสำเร็จได้ยังไงและเราจะแก้ปัญหายังไงอันนี้เป็นเป็นเป็นความเชื่อเป็นความรู้สึกนะครับแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะมีเรื่องของงานวิจัยรองรับเยอะแยะไปหมดระหว่างเรื่องของการเขียนกับไม่เขียนนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่จำเป็นมากนะครับแล้วก็ ผมมีผมมีสองเล่มนะครับเล่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นสมุดจดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับและอีกเล่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นสมุดจด ว่าไปแล้วมันเคยเป็นสมุดจดรายวันนะครับปัจจุบันเป็นสมุดจดรายสัปดาห์นะครับอันนี้ก็เกิดเกิดการ เขาเรียกอะไรเกิดการทดลองมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับกับผมนะครับก็คือว่า เมื่อก่อนสมัยเริ่มที่จะปรับชีวิตมาใช้กับเอ่อเอ่อจริงๆนานมากแล้วนะผมใช้รายวันนี่มีมาตลอดนะครับแต่เรื่องของรายสัปดาห์เนี่ยนะครับเพิ่งจะเริ่มมีมาประมาณสัก สี่ห้า ปีก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าตัวรายสัปดาห์ไอ้สมุดรายวันแบบนี้ผมจดอะไรก็ได้จดเยอะแยะหมดจดประชุมจดไม่รู้ละนะครับแต่อะไรที่เป็นเรื่องแผนงานเรื่องของสิ่งที่เราต้องการจะทำเพื่อทำให้เราเอาชนะหรือว่าแก้ปัญหาหรือว่าเอาชนะอุปสรรคได้เนี่ยก็จะใช้เล่มแบบนี้นะครับซึ่งเมื่อก่อนผมจดทุกวันเลยแล้วผมมีความรู้สึกบางวันวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามแล้วมันมันซ้ำกันอะนะครับผมก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรจดนะครับหลังๆก็ปรับมานะครับผมใช้แบบนั้นอยู่ประมาณสักปีหนึ่งหลังๆก็ปรับมาเป็นรายสัปดาห์ซึ่งปรากฏว่ามัน work มากสำหรับผมนะครับก็คือหนึ่งสัปดาห์ผมจะ plan ละนะครับประมาณวันผมใช้สองวันนะฮะเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์ plan ก่อนว่าจะทำอะไรอาทิตย์หน้า แล้ววันอาทิตย์กลับมารีวิวแผนอีกทีแล้วก็ลง detail ว่าถ้าจะทำอย่างนี้วันจันทร์ต้องทำอะไรวันจันทร์วันอังคารต้องทำอะไรลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นปรากฏว่าผมใช้รายสัปดาห์ก็จริงแต่ผมก็จะพกไปไหนอยู่เรื่อยๆเพราะบางทีมันลืมครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงๆนะครับว่าเอ่อมันลืมนะครับมันสามารถลืมได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบจดนะครับช่างกล้องนะครับใครที่ไม่ไม่ชอบจดไม่ชอบบันทึกอะไรแบบนี้นะครับมันลืมครับพอลืมเสร็จปุ๊บเราจะจำไม่ได้ว่าวันนั้นที่เราคิดมันคิดเพราะว่าอะไรนะครับแล้วเราจะไปต่อมันก็มันเหมือนต้องไปนั่งเริ่มใหม่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นตลอดเวลาไปไหนผมก็จะมานั่งเปิดว่าอ๋อคิดไว้ออกวางแผนไว้ว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้นะครับจดจดตลอดนะฮะเยอะแยะหมดนะครับบางทีแล้วแต่วันนะครับบางวันก็จดเป็นแบบโอ้โหอะไรไม่รู้นะครับยิ่งกว่านิยายอีกนะครับแล้วก็มีโน้ตมีอะไรเยอะแยะหมดอันนี้คือรายสัปดาห์ แล้วก็แล้วแต่ท่านนะครับแล้วซึ่งที่ที่มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่ามีหลายคนถามว่าถ้าเกิดจะเริ่มใช้สิ่งที่เรียกว่าบันทึกเนี่ยนะครับ จะใช้ยังไงท่านมีสมุดบันทึกสักวันหนึ่งสักเล่มหนึ่งนะครับแบบไหนก็ได้นะครับผมนี่จะเป็นคนบ้ามากชอบชอบชอบเป็นเส้นทีๆเล็กๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเส้นตารางแบบนี้จะชอบที่สุดนะครับอันนี้จะเป็นเส้นตารางนะครับก็วาดรูปได้อะไรได้นะครับ <laughs> ก็จะดีเพียงแต่ว่าท่านแบบไหนก็ได้นะครับถูกที่สุดที่ท่านสามารถหาได้ไปไหนเอาไปด้วยนะครับจะท่านจะมีสองเล่มแบบผมก็ได้นะครับหรือท่านจะมีเล่มเดียวก็ได้นะครับแต่ขอให้เริ่มทำบันทึกอะไรครับบันทึกสิ่งที่ได้ทำวันนี้นะครับว่าท่านได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง เอ่อถ้าท่านขยันเขียนหน่อยอาจจะเติม อารมณ์ลงไปด้วยทำแล้วชอบจังเลยทำแล้วไม่ชอบจังเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะลงเฉพาะ detail ว่าเออทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วพรุ่งนี้ต้องทำอะไรแล้วเราก็เปรียบเทียบนะครับส่วนใหญ่สมองมันจะคิดโดยอัตโนมัติว่าถ้าวันนี้ทำเรื่องนี้ไปแล้วแล้วพรุ่งนี้จะทำเรื่องนี้จะทำให้ดีขึ้นได้ยังไงนะครับลองดูครับมันมาโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยเริ่มนะครับเอ่อควรจะแล้ว ผมใช้คำนี้ประจำนะว่านะครับว่า ทำไม เราเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับต้องการการย้ำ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 ตลอดเวลานะครับเพราะว่าอะไรฮะเราเจอสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาไม่ใช่แค่สภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศนะครับคนอารมณ์เราเจอคนคนเดียวกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวคนนี้เขาโกรธเราบ้างคนนี้เขายิ้มให้เราบ้าง ความรู้สึกเราก็แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดไว้ก็ใช่ไหมฮะมันกระจายหายหมดแหละเพราะฉะนั้นเป็นอุปกรณ์สำคัญมากที่จะทำให้เราโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราตั้งใจจะทำโดยที่มีส่วนช่วยทำให้เราผลักไอ้สิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ต่างๆเหล่านี้ออกไปแล้วเป็นเหมือนเรา reset เราทุกวันนะถ้าท่านเขียนทุกวันนะเหมือน reset ตัวเองทุกวันเลยผม reset ตัวเองรายสัปดาห์ว่าสัปดาห์หน้าต้องทำอะไรสัปดาห์นี้บางทีผมแค่ต้องเตือนตัวเองว่าต้องทำอะไรนะครับเอ่อน่าจะประมาณนี้นะครับคิดว่าถ้าใครยังไม่ได้เริ่มนะครับเอาแบบไม่ต้องไม่ต้องเขียนทำอะไรก็ได้เอาหนึ่งสมุดอะนะครับแล้วเขียนไปให้หมดเลยว่าว่าวันนี้เจออะไรนะครับอะไรดีๆก็อยากจดก็จดไปนะครับแล้วทำให้เป็นนิสัยนะครับเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์เทคโนโลยีเยอะแยะมากมายนะครับผมยังนะครับหัวโบราณยังชอบสมุดแบบนี้อยู่นะครับใช้จริงๆใช้อิเล็กทรอนิกส์ไม่เป็นนะครับโอเค ไม่สายนะครับถึงแม้ว่าจะรู้วันนี้ท่านทำแล้วท่านจะลองแล้วท่านจะรู้สึกว่าโอ้รู้งี้ทำมาตั้งนานแล้วนะครับแต่วันที่ดีที่สุดนะครับวันที่ดีที่สุดอาจจะผ่านไปแล้วนะครับแต่วันที่ดีที่สุดถัดมาคือวันนี้คือวันที่ท่านได้เริ่มรู้และวันที่ท่านได้ลงมือทำครับ